อะไรกันครับเนี่ย <laughs> วันนี้คือไก่ทอดนะครับ นี่คือไก่ทอดคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่คือไก่ทอด ส่วนนี้คือไมโลผมไปเห็นสูตรในอินเทอร์เน็ตอีกแล้ว เขาบอกสูตรนี้ฮิตมากเลยคือไก่ทอดไมโล กลิ่นหอมร้อนๆฉุยๆเลยนะครับ คือถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะทอดไก่เอง ผมก็แนะนำว่า ก็ไปซื้อจากในร้านนี่แหละ แล้วก็ ของผมเอามาอบลมร้อน พออบลมร้อนปุ๊บมันก็จะร้อนๆฉุยๆ กลิ่นหอมกรอบอร่อย แล้วก็ไม่ต้องทอดเอง แต่ถ้าเราอยากจะทอดเองก็โอเคอีกเรื่องหนึ่งหรือถ้าไม่งั้นอีกทีหนึ่งก็อาจจะไปซื้อไก่ที่เป็นแบบ freeze อย่างนั้นนะที่เขาทอดเสร็จแล้วก็ freeze เอาไว้ ก็วันนี้เราจะมาลองดูว่าไก่ทอดไมโลเป็นยังไงกันนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปว่าไก่ทอดตอนนี้ร้อนๆ เราจะเอามาทำอะไรกับไมโล โอ้ไก่ทอดนี่ร้อนควันฉุยเลยนะ เพราะว่าผมซื้อไก่ทอดแบบที่ ในร้านเขาขายกันอย่างนั้นนั่นแหละ แล้วก็เอามาอบลมร้อนนะครับ ทีนี้มันก็จะมีสูตรในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าให้ลองเอาไก่ทอดนะครับ มันจะมีไก่ที่เป็นแบบมีแต่ปีกไก่ที่ freeze เอาไว้ก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นคือมันก็จะมีหลายหลายสูตรมากเลย วันนี้ผมลองเอาสูตรที่เป็นไก่ทอดจากร้าน แต่ไม่บอกร้านกันแล้วกันนะ เดี๋ยวเขาจะมาหาว่าเราเอาไก่ทอดเข้ามาทำอะไรปูยี่ปูยำนะ แล้วก็เอาไมโลมาใส่จริง ๆ มันก็จะบอกแปลกมันก็ไม่แปลกนะ เพราะบ้านเราก็มีขาหมูที่เขาเอาไปใส่ไมโลกันอยู่ให้เห็นกันอยู่เยอะแยะเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ง่าย ๆ เลยก็คือเอาไมโลมา1ซองนะครับไมโลนี่คือเราก็ เคยทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันหลายตอนแล้ว ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ดู คือมันมีหลายสูตรมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมรวบรวมใส่เอาไว้ด้านข้างๆนี้ก็แล้วกันนะครับ มีตั้งแต่ไมโลไดโนเสาร์ นะครับ แล้วก็ นอกจากไดโนไมโลเสาร์ไมโลไดโนเสาร์แล้ว เรายังมี ไมโลสูตรรสโรงเรียนไมโลสูตรรสโรงเรียนตอนนี้มันต้องมาแล้วนะฮะแล้วก็จะมีไมโลอะไรอีกเยอะแยะเลยเดี๋ยวยังไงคุณผู้ชมไปติดตามชมกันแล้วกันผมทำลิงก์ไว้ให้แต่วันนี้จะเป็นไก่ทอดไมโลเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับก็ไมโลมาแล้วเรียบร้อยเราก็ตัดซองไมโลก่อนเลยนะครับ ตัดซองโชว์เรียบร้อยตอนนี้ก็จะมีผงไมโลนะครับวิธีการก็คือเอาไก่ทอดมานะครับนี่คือไก่ทอดแล้วก็โรยลงไปเลยนะครับตอนนี้ไก่ทอดยังร้อนๆอยู่นะครับโรยผงไมโลลงไปคุณผู้ชมอาจจะนึกว่าทำเล่นๆไม่ใช่ทำเล่นๆนะ คือทำจริงๆนะเขาบอกสูตรนี้ฮิตมากเลยนะมีคน ทำกินกันแล้วก็เรียกว่าแชร์กันไประเบิดระเบ้อเลยถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าลองทำกินแล้วรู้สึกมันอร่อยก็อย่าลืมแชร์ต่อบอกเพื่อนๆด้วยแต่ถ้าไม่อร่อยก็ยังไงเขียนคอมเมนต์บอกกันทีนะว่ามันไม่อร่อยยังไงนะโอเค ตอนนี้กลิ่น ของไมโลหอมมากๆเลยนะเราก็จัดการโรยลงไป1ซอง โรยลงไปให้มันชุ่มๆนะครับให้มันเรียกว่าโรยให้มันทั่วๆเลยแล้วกันนะครับโอเค หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ1ซองนะครับเรียบร้อย น่าจะหมดเรียบร้อยแล้วโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ไก่ทอดของเราก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม ก็คือไก่ทอดแล้วก็มีผงไมโลโรยอยู่เต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับนี่คือไก่ทอดโรยด้วยไมโลนะทีนี้เรามาลองชิมดูเลยก็แล้วกันนะอันนี้ตอนนี้ยังร้อนๆเลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งไปเป่าลมร้อนมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ กลิ่นหอมของไมโลมันจะเข้ากันได้ดีกับไก่ทอดหรือเปล่าตอนนี้ไก่ทอดยังร้อนๆอยู่นะเราลองชิมดู เสียงกรอบ หวาน เข้มข้น หวานอร่อยตัวผงไมโลที่เคลือบอยู่อร่อยฮะ แล้วก็ตัวไก่มันก็จะมีความเค็มของมันนะครับ แล้วก็บวกกับความหวานความช็อกโกแลต ของไมโลเฮ้ยอร่อย จะผงไมโล มันจะหกแล้วเท้าหน่อยๆอร่อยอร่อยอร่อย เฮ้ยไม่น่าเชื่ออร่อยมาก <laughs> มันด้วยความอร่อยของไมโลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ จะทำให้ไก่ทอดอร่อยขึ้นเลยอ่ะ ร้อน ฟังเสียงสิครับคุณผู้ชม เห็นควันไหมครับควันฉุยเลย ควันฉุยเลย ผงไมโลเนี่ยพอโดนไก่ร้อนๆเนี่ยมันก็จะละลายไปหน่อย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 นึงนะครับ อร่อยอร่อยแบบช็อกโกแลต กระดูกยังมีควันเลยครับ <laughs> คลิปนี้ ASMR มากๆเลยอร่อย ร้อนยันกระดูกเลยอ่ะ อร่อย ฟังเสียงดูนะครับคุณผู้ชม เลอะเทอะอีกแล้วเลอะเทอะอีกแล้ว อร่อย หวานหวานช็อกโกแลตช็อกโกแลต เค็มเค็มหอมหอมของไก่ทอด ไม่น่าเชื่อ คือด้วยความที่เป็นไมโลเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้ว ไม่น่าเชื่อเลยว่าเอามากินกับไก่ทอดแล้วมันจะอร่อยเพิ่มขึ้นได้เบอร์นี้เลยนะฮะ อร่อยอร่อยอร่อยจริง อร่อยจริงจัง อ่ะ ยังมีอีกหนึ่งชิ้นเฮ้ยมันอร่อยมันอร่อยแบบไมโลไมโลอ่ะ เราชุบให้มัน มีผงไมโลติดอยู่ทั่วๆก่อนก็แล้วกันนะ นี่นะครับอ่ะ ชุบไมโลให้มันทั่วๆอ่ะทีนี้ลอง ชิมดูชิ้นใหญ่นี่นะครับคุณผู้ชมโอ้ ฉีกออกมาร้อนฉุยเลยนะฮะ มีผงไมโลติดนะครับ อร่อย ฟังเสียงอยู่ก่อน หวานหวานเค็มๆช็อกโกแลตช็อกโกแลตเหมือนไมโลมันจะไป เสริมแล้วก็ดันให้รสไก่มันอร่อยขึ้น อร่อย ไม่น่าเชื่อ จะมีใครคิดสูตรนี้ทำขายไหมครับ อร่อย ไม่น่าเชื่อ เลอะเทอะไปหมดแล้ว คือด้วยความที่ ไก่ทอดมันอร่อยอยู่แล้ว ตอนนี้ผมไมโลเลอะเต็มปากเลยครับขออภัย ไก่ทอดมันอร่อยอยู่แล้วผงไมโลโดดโดดมันก็อร่อยอยู่แล้วกินเล่นอร่อยมาก ยิ่งเราเอามาใส่ รวมกับไก่ทอดแล้วยิ่งคุณผู้ชมต้องลอง ฟังเสียงอยู่ก่อน อร่อยดูดนิ้วตัวจริงเลยครับเนี่ย อร่อย ลองดู บอกได้คำเดียวว่าคุณผู้ชมต้องลอง ดูซะก่อน ผงไมโลติดนิ้วเลย อร่อย คุณผู้ชมลองดู แล้วลองเขียนคอมเมนต์บอกกันทีอร่อยหรือไม่อร่อยถ้าอร่อยอย่าลืมแชร์ต่อไม่อร่อยก็อย่าลืม แชร์ต่อด้วยแล้วก็บอกเขียนคอมเมนต์กันด้วยว่าจะต้องทำยังไงให้มันอร่อยขึ้นนะครับโอเค ในคลิปนี้เราเท่านี้ก่อนก็แล้วกันอย่าลืมว่าถ้าคุณผู้ชม ถูกใจคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเวลาที่มีข่าวสารจากช่องของอาจารย์เกษมใหม่ๆคุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ตอนนี้ผมขอ อนุญาตจัดการกับไก่ทอดไมโล อันนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับจนกว่าจะได้พบกันใหม่นะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม <laughs> อร่อย